สวัสดีค่ะพบกับพวกเรานะคะกลุ่มตัว P ในกิจกรรม Walk Rally ประจำปี2567ซึ่งศูนย์การแพทย์ปัญญาณันทาพิขูชนประธานมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธของเราได้ประกาศจุดเน้นตัว P ไว้3ตัวด้วยกันนะคะคือ 1. P Patient Identification การระบุตัวผู้ป่วย 2. คือตัว Reduction of Diagnosis Error หมายถึงความผิดพลาดในการวินิจฉัยและ 3. คือในเรื่องของการป้องกันการพัดตกหกล้มในปีนี้ทางกลุ่มของเราจะได้มีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของทั้งสามตัวพีนี้เพื่อเป็นการสื่อสารให้ทุกท่านมีความเข้าใจเกี่ยวกับตัวพีมากขึ้นเชิญรับฟังและรับชมคลิปวิดีโอของเราได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะติดต่อเรื่องอะไรคะค่ะเออจะม,มาทำบัตรประจำตัวผู้ป่วยอ๋อขอบัตรประชาชนแล้วก็ขอทราบชื่อนามสก,กุลอายุของผู้ป่วยด้วยค่ะเดะ,ะชื่อสกวัลักษณ์ค่ะอายุเท่าไหร่นะคะเลวๆหน่อยนะคะที่ตรวจรอมาสักครู่ค่ะเสรแล้วติดต่อห้องตรวจได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะขอเอกสารหน่อยค่ะขอทราบชื่อนามสกุลอายุของคนไข้ค่ะชื่อเสาวรักษ์ค่ะนามสกุลคำดีอายุว6ปีวันนี้มีอาการอะไรมาคะออคือว่ารู้สึกปวดหัวมากๆค่ะแล้วก็อ่อนเพลียแล้วก็ปวดท้องมา3เดือนเยลยคะ่ะมีอาการปวดหัวนะคะอ่อนเพลียแล้วก็ปวดท้องมา3าเดือนนะคะ ก่อนอื่นนะคะพยาบาลขออธิบายเกี่ยวกับการวินิจฉัยโรคก,ก่อนนะคะนี่นะคะ reduction of diagnosis error นะคะก็หมายถึงข้อผิดพลาดในการวินิจฉัยโรคนะคะแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะคะอย่างแรกก็คือ delay diagnosis นะคะคือกรณีควรได้รับการวินิจฉัยโรคเร็วกว่าที่เป็นนะคะหรือว่าวินิจฉัยโรคล่าช้านะคะอันที่2 มิสไดอะโนสิสนะคะกรณีที่อาการของผู้ป่วยไม่ได้รับคำอธิบายนะคะอย่างเช่นว่าคุณเป็นโรคอะไรเป็นอะไรมานะคะอย่างที่3ลองไดอะโนสิสกรณีใช้กับการวินิจฉัยที่ผู้ป่วยไม่ถูกต้องนะคะแล้วก็พบสาเหตุที่แท้จริงภายหลังนะคะคนไข้มีอะไรสงสัยไหมคะไม่มีนี่ก็เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วก็ ยื่นที่ห้องยานะคะแล้วก็กัรเงินนะคะแล้วก็กลับบ้านได้นะคะสวัสดีค่ะขอรบกวนขอเอกสารกระบาประชาชนด้วยค่ะ ขอทราบชื่อนามสกุลคนไข้และอายุด้วยค่ะชื่อสารักนามสกุลธรมดีค่ะอายุ26ปีอันนี้คืนเอกสารนะคะใบเสร็จนะคะรัะบัตรประชาชนรบกวนตรวจสอบชื่อนามสกุลว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะห่าเรียบร้อยค่ะสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะขอชื่อนามสกุลอายุไหนค่ะชื่อสวรักค่ะนามสกุลคำดีอายุ2ีค่ะอ๋อค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวจัดยายนะคะ,อะขอทวนชื่ออีกครั้งหนึงนะคะชื่อสวรักคำดีค่ะอายุ26ปีเอาค่ะวันนี้คุณหมอสั่งยาให้2ชนิดนนะคะค่ะ ยาตัวที่หนึ่งนะคะก็จะต้องรับประทานหลังอาหารนะคะหลังอาหารเช้าเย็นนะคะหลังอาหารนี่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ส่วนตัวที่2นะคะก็จะต้องรับประทานก่อนนอนก่อนนอนนี่ก็คือสองทุ่มนะคะประมาณสองทุ่มนะคะอยากทราบว่าผู้ป่วยแพ้ยาอะไรไหมคะไม่มีแพ้ไม่มีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ารรบประทานยาแล้วมีอาการผิดปกติอย่างไรก็ให้มาก่อนวันนัดได้นะคะค่ะก็ตอนนี้นะคะเรียบร้อยแลย้วเรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะจบลงแล้วนะคะสําหรับคลิปวิดีโอที่กลุ่มตัวพีของเราได้นําเสนอผ่านให้ท่านที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับตัว3 P มากขึ้นกลุ่มเรามีความหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้จะมีความรู้และความเข้าใจมากขึ้นนะคะแล้วพบกันใหม่กับ Walk Rally ปีต่อไปคะ่ะขอบคุณคะ่ะได้มีแค่